หูกระเป๋าตังค์ใส่ได้เยอะจังเลยค่ะ หาซื้อที่ไหนเหรอคะ
วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอ สิ่งนี้คือกระเป๋าเงินห้วยต้า ที่มีช่อง ห้า ช่อง สามารถใส่บัตรเครดิต บัตรประชาชน ใบขับขี่ และมันยังใหญ่พอที่สามารถใส่โทรศัพท์ของคุณได้ มีครบจบในกระเป๋าเดียว มันมีสีที่คลาสสิกเหมาะสำหรับทุกเพศ หาซื้อได้ที่หมู่บ้านห้วยต้า อำเภอท่าป่า จังหวัดอุตรดิตถ์
ว้าว น่าสนใจจังเลยค่ะ สงสัยต้องไปหาซื้อบ้างแล้ว
อย่าลืมไปหาซื้อกันครับ
อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ